สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้พามาทำแป้งโรตีสไตล์อินเดียค่ะ สูตรนี้ทานกับอาหารหรือทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ แบบที่ทำเสร็จใหม่ๆ แป้งจะมีความเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Mama Boonyamee อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Mama Boonyamee ค่ะ มาดูแป้งที่เย็นแล้วนะคะ เขาจะมีความกรอบ ทานอร่อยไปอีกแบบค่ะ วิธีทำง่ายมาก ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ เตรียมน้ำร้อน 1 แก้วนะคะ ผสมน้ำเกลือ ครึ่งช้อนชาคนให้ละลาย ใส่แป้งสาลี 1 ถ้วยตวงลงไป ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นค่อยๆเทน้ำร้อนลงไป ใช้ตะเกียบคนนะคะ ใส่น้ำแค่พอแป้งเกาะกันเป็นก้อนประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่เนยประมาณ 2 ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ นวดแป้งและเนยให้เข้ากันดีค่ะ ปิดฟิล์มไว้นะคะ จากนั้นพักแป้งไว้ประมาณ 3-6 ชั่วโมงค่ะ แป้งจะมีความเบาและยืดหยุ่นสูงค่ะ หลังจากนั้นเรานำมานวดต่อให้มีเนื้อแน่นเข้ากันนะคะ อย่าลืมโรยแป้งนวลเล็กน้อยค่ะ จะได้ไม่ติดพื้นผิว จากนั้นตัดแป้งออกแบ่งเป็น 4 ส่วน หรือตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ คลึงให้เป็นก้อนกลมแล้วคลุมไว้ด้วยผ้าค่ะ นำแป้งมาคลึงให้เป็นแผ่นกลมค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน จากนั้นนำแป้งที่เราคลึงไว้ลงไปจี่ในกระทะได้เลยค่ะ แป้งจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนวลนะคะ และมีความพองขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ เมื่อแป้งสุกจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พร้อมทานเป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่างใช้ห่ออาหารต่างๆ แป้งกลิ่นหอมเหนียวนุ่มอร่อย